สวัสดีจ้าพี่น้อง มานี่ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดหยังมื้อเนี่ย ข่อยสิพาพวกเจ้ามาคั้นส้มผักกัน ผักหยังก็ผักเขียวปีแม่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ซึ่งข่อยซื้อมาข่อยเอาไปเอาไปตากแดดให้มันเหี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ บางคนเพิ่นก็ตากบางคนเพิ่นก็บ่ตากเนาะพี่น้องแต่ว่านี่ข่อยไปตากแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเอาไปล้างบาด นี่ นี่ผักข่อยพี่น้องนี่แล้วก็จะไปแยกล้างให้มันสะอาดพี่น้องนี่เห็นบ่ เหี่ยวกลองแกลงนะพี่น้องนี่ นี่ นี่แหละพี่น้องข่อยซื้อผักมาเมื่อวานนี่พี่น้องนี่แล้วก็มาตากแดดแดดมันแห้งช่วงนี้เนาะพี่น้อง ข่อยก็เลยสิ ข่อยคืออยากกินคั้นส้มผักอันนี้แม่พี่น้องโดนแล้วที่ข่อยบ่เห็นพี่น้องนี่ข่อยก็เลยไปพ้อเมื่อวานข่อยไปร้านกินพี่น้องข่อยก็ได้ซื้อมา แล้วก็นี่คือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อันนี้คือน้ำน้ำน้ำ น้ำซาวเขาหรือว่าน้ำข้าวมาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำซาวอ่อนข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องเอาไว้ ผู้ใดสิใส่น้ำซาวเขาก็ได้ผู้ใดสิใส่น้ำเปล่าก็ได้ถ้าอยากให้มันเปรี้ยวเร็วเฮาก็ใส่น้ำมันน้ำซาวเขาเนาะพี่น้องเนาะเออใครบ่อยากให้เปรี้ยวเร็วก็ใส่น้ำอ่าน้ำน้ำเปล่าธรรมดาเนาะพี่น้อง อันนี้เกลือเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เกลือข่อยเป็นกองๆเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพาเอาไปล้างก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ ผักที่ที่ข่อยเอาไปล้างมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็สิบ่ บ่หั่นยาวคักปานใดนะแม่พี่น้องนี่ข่อยก็สิหั่นมันประมาณแค่นี้ล่ะพี่น้องนี่แค่ครึ่งครึ่งนี่อย่างประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะนี่ นี่ข่อยสิหั่นมันแค่นี้ล่ะพี่น้องข่อยสิพาพวกเจ้ามาคั่นบาดเนี่ย ไผมีเกลือเม็ดใหญ่ใส่เม็ดใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้เกลือเม็ดใหญ่ข่อยเบิดข่อยใส่เกลือเม็ดน้อยพี่น้องนี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้องเกลือบ่ต้องย่านมันเค็มอ่ามันเป็นหยังมันคือจังสิบ่เค็มบัดติพี่น้องใส่เกลือหลายๆจังซี่ตินี่มันก็ใส่ดูพี่น้อง อ่าใส่เกลือหลายๆจังซี่มันเปียงคือจังสิบ่เค็มบัดติ รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องว่ามันเป็นหยังมันคือจังสิบ่เค็มใส่เกลือหลายปานนี้เออนี่ เอาไปตากแดดให้มันผักมันนั่น ให้ผักมันสลบแน่นะแม่พี่น้องเพราะว่า ขันเฮามาคั่นผักสดๆเลยมันกะ มันกะสิเละแห้งสิแม่พี่น้องผักอ่ะเออ แต่ขันเฮาอั่นเอาไปตากแดดให้มันสลบแน่จักหน่อยจังสิมันกะสิ ผักกะสิบ่ค่อยเละแม่พี่น้องเออนั่นละ แล้วก็สิ คั่นแล้วมาไว้กินกับส้มตำกินกับป่นปลาทูเนาะพี่น้องโอ้เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ข่อยคิดอยากแม่พี่น้องอยากกินส้มผัก ข่อยบ่ได้กินมาโดนหรอกพี่น้องผักอันนี้ข่อยหางแต่ปีกายนี่แล้วเด้พี่น้องเนี่ยเมื่อวานนี่ข่อยไปร้านมัน ข่อยไปร้านจีนพี่น้องข่อยก็เลยไปเห็นข่อยก็เลยได้มาพี่น้องบัดนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยข่อยหาข่อยบ่ได้กินผักอันนี้พี่น้องข่อยอยาก ข่อยบ่บ่เอามาคั่นหลายดอกพี่น้องเพราะว่าข่อยก็กินคนเดียว กินด้ามคาบสองคาบก็เบื่อแล้วแม่นบ่พี่น้องอืมส้มผักอะ ข่อยก็เลยเอามาคั่นซ้ำนี่ล่ะอืม กะว่ากินกับส้มตำจักเทื่อนึงกินกับป่นจักเทื่อนึงจังซี่แหมพี่น้องอืมอืม เนี่ยคั่นจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ นี่ คั่นให้มันแตกจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ น่ะเห็นบ่ ผักหลายๆมันก็ยุบหมดเด้พี่น้องมาเนี่ยคั่นไปคั่นมาเห็นบ่พี่น้องมาเนี่ยอืมนั่น อืม อากาศร้อนๆจังซี่ได้กินไว้อยู่ดอกพี่น้องสมไว้อยู่คันอากาศอัน อากาศหนาวๆน่ะโอ้ยบ่ได้กินง่ายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อากาศมันร้อน ก็เลยเฮ็ด คืออยากกินพอดีก็ไปพ้อพอดีก็แล้วมาคั่นมันนั่นซะเลยอืม นี่ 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 คั่นมันจังซี่ล่ะพี่น้อง เจ้าคั่นโดนมันก็สมไว้เจ้าคั่นบ่โดนมันก็บ่สมไว้จังซี่แหมพี่น้องนี่อืม นี่ ข่อยว่าน่าสิพอแล้ว รู้สึกว่าแหลกได้ที่แล้วอืมนี่ นี่รู้สึกว่าแหลกได้ที่เป็นส้มผักแล้วบาดนี่ ข่อยก็สิพาพวกเจ้าไปล้างในบาดเนี่ยโอเคแล้วจ้ะได้พาไปล้างเนาะ นี่ข่อยสิพามาล้างเลยพี่น้องนี่ ผักที่เขาคั่นไปว่าหั่นเหรอพี่น้องเนี่ยเออ นี่เทน้ำขี้ออกเปิดน้ำใส่มันพี่น้องมาเนี่ยนี่ ข่อยสิพามาล้างเนาะจ้าเนาะนี่ ล้างออกมาให้มันให้มันสะอาดบ่ให้มันเหม็นเขียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ ล้างออกดีๆคั้นน้ำล้างมันออกดีๆพี่น้องนี่ นี่ เห็นว่าน้ำมันเขียวปื้อๆพี่น้อง ปั่นออกใส่ภาชนะอันใดไว้ก็ได้ นี่ นี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืม นี่ นี่คั้นล้างออกดีๆจังซี่เด้อพี่น้องนี่ น้ำหนึ่ง นี่น้ำเขียวปื้อๆเห็นบ่พี่น้องนี่ เอาลงมาล้างอีกเด้อพี่น้องนี่ น้ำสองเลยพี่น้องบาดนี่ นี่ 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 นี่ล่ะเฮาใส่เกลือไปหลายปานใดมันก็บ่เค็มพอหยังเพราะว่าเฮาต้องเอามาล้างออกจังซี่พี่น้องนี่ ปั่นออกอันนี้น้ำสองเด้อพี่น้องเนี่ยนี่ล่ะข้อยก็สิล้างสองน้ำจังซี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ อืม นี่ ไหนพอดีละกินสองคาบสามคาบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหลายโพดพุ่นละกินบ่เบิดดอก มันได้น้อยๆบ่แม่นต้องได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ นี่ล่ะ กินส้มผักหักบักพริกอัน หักบักพริกสดใส่เนาะพี่น้องเนาะบักพริกดิบบักพริกสดใส่เอ้ย คำหน่วยคำหน่วยพี่น้องกินส้มผักข่อยมักจังซั่นเด้พี่น้อง เป็นหยังสิแซ่บปานนั้นแม่นบ่พี่น้อง นี่ นี่ บาทตอนนี้ เอาไปคั่นมาอีกรอบได้พี่น้องมาเนี่ยคั่นรอบสุดท้ายได้พี่น้องมาเนี่ยมันก่อนจะพาไปคั่นอีกพี่น้อง นี่มามาคั่นรอบต่อไปบาดนี้พี่น้อง เฮาอย่าพึ่งเลงเกลือนะพี่น้องบาทที่เนี่ย นี่ ใส่ไปซ้ำนี่ก่อนพี่น้องโอ้ยเหียสิเหียนเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ไปทีละน้อยพี่น้อง นี่ อย่าพึ่งเลงเกลือนะพี่น้องเด้อขอถือว่ามันหลายปวดเด้อเนี่ย ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องใส่ซ้ำนี่ไปก่อนถ้ามันเค็มแล้วมันแกะบ่ได้ เฮาก็คั่นไปแล้วก็ไปแกะ แกะเพิ่งน้ำมามันพอไปยังสี่ไหมพี่น้องมันบ่พอเฮาก็เติมได้ เกลือแต่ว่าคันใส่เค็มแล้วมันแกะยาก เห็นบ่พี่น้องเออไปบังเจ้า นี่พี่น้องอู้เห็นบ่เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเลย คั่นแบบนี้บ่เกินสองมื้อได้กินพี่น้องเจ้าสิคั่นโดนปานใดเพราะว่ามันสุมไว้กันคั่นโดนพี่น้อง เห็นบ่ อืมยอกทะลุ แล้วก็แกะเพิ่งมามันพอไป อืมมันบ่พอเราก็เติมได้ยังแซ่บพี่น้อง ขันเค็มมันสิแก่บ่ได้ คอยเติมมันไปจังซี่พี่น้องเกลืออืม นี่ คั่นไปแกะไป แกะซีมเบิ่งมันพอไป อย่าเฮ็ดเค็มหลายมันสิบ่สมอืมเฮ็ดพอดี สูตรอันแล้วแต่ผู้ใดสิใส่เด้อผงชูรสบ่ใส่เด้อพี่น้องแต่ว่าสูตรข่อยก็บ่ใส่ ผงชูรสแบบอืม ข่อยบ่ใส่ผงชูรสบางคนเขาเจ้าก็ใส่เนาะพี่น้องแต่ว่าสูตรข่อยข่อยบ่ใส่เด้อ อืม พอแล้ว พอเกลือเราเนี่ยเอาข้าวเหนียวได้พี่น้องบาดที่เนี่ย ก็สิจุ่มมันในน้ำหมวกมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวเหนียวใส่มันเข้าไป ใส่หลายสมไว้ใส่หน่อยนั้นสมเออนำมันเข้าไป นี่ ยอมันแตกๆพี่น้องข้าวเหนียว เราก็ต้องเฮ็ดให้มันออก ออกออกไปทางแบบว่า เค็มหน่อยๆพอยังเพราะว่าเราต้องมาเติมน้ำอยู่ไงพี่น้องเราต้องมาเติมน้ำหมวกมันอีกไงน้ำซาวเขาเนาะ เราต้องมาเติมมันอีกแล้วแต่สูตรไทยสูตรมันเด้อบางคนก็เจ้าก็บ่ใส่น้ำซาวเขาเด้บางคนก็เจ้าก็ใส่น้ำเปล่าธรรมดา แต่ว่าข่อยอยากให้มันสมไว้ข่อยก็เลยใส่น้ำซาวเขาบัด นี่แกะเบิ่งอีก สำหรับข่อยข่อยว่าเค็มแล้วพอแล้วอืม มาเนี่ยข่อยก็สิมาใส่หม้อน้อยๆไว้ได้พี่น้องบาดที่เนี่ย นี่ ข่อยจะไม่เฮ็ดใส่หม้อน้อยๆจังซี่พี่น้องไว้ นี่ง่ายลงมานี่นี่กะละมังมันใหญ่โพด นี่ข่อยก็สิเทมันลงไปน้ำมัน แล้วเราก็มาเตะมันพี่น้องมาเนี่ย เตะลงให้มันลงอันให้มันลงเสมอกันนะแม่พี่น้องอืม แล้วก็มาเอาน้ำมัน น้ำซาวเขาเนี่ยพี่น้องเนี่ย น้ำซาวเขาใส่มันเข้าไป เฮียจะเฮียนข่อยซะเนาะขยะมันเฮียสิเฮียนข่อยพี่น้อง เดี๋ยวข่อยเบิ่งกันมันหลายปานใดแล้ว นี่ อีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้องอืม นี่แหละ พอ นี่พอพอมันถ่วมเนี่ยพี่น้องอืมพอมันถ่วมผักเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ นี่ นี่แหละพี่น้องเฮ็ดซ้ำนี่แหละเอาเอาพอมันถ่วมน้ำถ่วมทั้งสี่แหละพี่น้อง เอาเฮากับปิดฟ้าไว้อยู่นี่ ข่อยว่าแดดร้อนๆเนี่ยมื้อนึงก็ได้กินพี่น้องเนี่ยนี่แหละ นี่แหละเด้อจ้าเด้อพามาเฮ็ดส้มผักกันอีหยังก่อน ผักกาดเขียวปีที่พี่น้องเขาเอิ้นผักกาดเขียวปีเนาะนี่แหละพี่น้อง สูตรง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้องสูตรผู้เฒ่าโบราณโบราณบ้านเฮาเพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดส้มผักกาดกินจังซี่เนาะพี่น้อง นี่ล่ะข้อยก็พาเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเด้อพอได้มีผักก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อว่ามันสิเป็นคือของข่อยบ่อืมโอเคเด้อจ้าเด้อฝากกด ซับสไครบ์ ใบบักกูดให้กันด้วยเนาะจ้าเนาะผู้ใดมาเบิ่งคลิปเนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าบ๊ายบาย